สวับสดีทุกคนสวัสดีี่น้องวันนี้กับมามพอกับซองบัสเซอร์ชาแนลอีกแล้วครับผมวันนี้กับแม่บ้านเฮ็ดกับข้าวี่น้องเลยมาเด้อี่น้องแกงยังนี้แกงกระดูกบะกระดูกหมูนาะโอ้กระดูกหมูนี่ว่ะเดี๋ยวรอกันเด้อี่น้องรอใส่ผักใส่มะเขือใส่นั่น น้ำพดมกบุกบุกบุกบกบกดูพี่น้องมามามาพี่น้องมามากินน้ำบัสเสิร์ตกินข้าวแรงมือนี้มานี่ข้าวเย็นใส่ปลาแดกเพิ่มพี่น้องครับโอ้โหดับแรกใส่มะเขือลงไปใส่ยังซิมก่อนโอ้โหไม่บ้านซิม ใส่มะเขืออะไรไปน้องใส่มะเขืออะไรไปน้องครับอืมนี่แนีอันนี้แกงยังไงนี่แกงออมปะในบ้านว่ามีอารมณ์ไปน้องเลยใส่มะเขือเข้าไปคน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  ทีนี้รอให้มะเขือชุกก่อนไปน่องแล้วก็ใส่ผักลงไปครับเพื่มด้ลยไปน่องมากดไลค์กดแชร์กดติดตามลองบัสเรเสียชแนลเด้ไปน่องเด้บัตรเสก็เป็นคนว่าโบเก่งดอดกินกิน มาเคลือชุกกันแล้วมาเคลือเปื่อยกันไปหน่อยคนแล้วคนคนขลนุนขลนุนหอมเลยไปหน่อเตะดังตึงๆลยไป่น่อยเลยซิมอะไรไปน่อยมแ,แม่บ้านอิมอิมย้อนนี่แหละไปหน่อเลย ไม่วันพวกกินเขานาำต่ลละมือกันเลยอิ่มยอนซิมยู่เดยกก็ซิมเดี๋ยวก็ซิมเ,เติมเกลือลงไปอีกี่น้องเลย <c oughs> เติมเกลือลงไปแป้งนัวลงไปโอ้โหใส่ลายเสียดลาย นี่ใส่แล้วอีมน,นี่กันรอผักพิ้องใส่ผักเลยกก็ปิดหม้อรอกันรอกัน นี่ก็ปลาแห้งไว้นอกเลยนี่ปลาแห้งหลายตัวอยู่นี่อเอาไว้ฝากให้พ่อเทาฝากให้พ่อเทาปลาแห้ง ปลนขีเทาโอ้ยกินแซ่บได้ินน้องปลานี่เขาไปไปล่นขีเทา,าวาดังไฟและคือขีเทานี่แหละบนนองเอ้ยบอลบาสเซร์พักอยู่กัไ้นหนองเอ้ยน,น,นีย่หกในหนึ่งมีแต่งานบี่น้องบาสเซ์กับบไทย้พน่น้องเห็นตอน ื่อยด้วยนี่สุกแล้วนี่เลยกระดูกหมูพี่น้องครับนี่มาเด้อพี่น้องมากินน้ำปลเสิร์ฟเขียงใจผักกองตุงพี่น้องดอกกองตุงนะ้งใส่แล้วว่านี่เลย สุกแล้ว ยืนทางอดนงำมันแห้งแล้วเรี่อเร่อนั่นยังไม่ยังใส่งั้น่ะพักใส่อะนดีอยาพักใสที่หลัง มนนะแม่บานแม่บานกันหน้าบูดอยู่พี่น้องเลย่อข้ากบุนกนี่ใส่แล้วพี่น้องใส่พักแล้วนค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 กันวะ ใส่ผักเพิ่มเลและอโอโหผักกาดขา,าวในี่ชิ่นหนาวนี่เซ่บ,บเจนะนี่ไม่นองเลยคนเข้าไปยุบละ เต็มหมอ้อเลยบานอาโอเคพี่น้องคลิปนี้กัเขาเพียงคนนี้รเวียง,งเลยเร่องคนไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบัสเสร็นี่เดนอนมากมากกัดกลไลผมมากระด,ดกลไลกเก่าเลยพี่น้องเนาะ โอเคสำนีแหละบายบายฮม <laughs>